โอ้ นี่นี่ ป๊าดอันนี้อะไรบ้าบิ่นเหรอ
สวรรค์ของคนชอบกินขนมหวาน
<chuckles>
นี่อันนี้เขาเรียกยังนะ
อันนี้เอ่อขนมบางบัวครับ
ดอกบัว
ดอกบัวดอกบัว
ดอกบัวทอด อันนี้
อ่านี่ทอมอนสดมะพร้าวอ่อนครับ
ทองม้วนไส้มะพร้าวอ่อน
อ๋ออุ้ยทองม้วนน่ากินมาก
เท่าไหร่กล่องละ
สี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาทสี่หมื่นเรียวใช่ไหม
เงินเงินไทยก็ได้ครับ
สี่สิบบาทสี่พัน
เงินเรียวเท่าไหร่
เงินเงินไทยเงินเรียวแจกไม่เป็นนะ
อ๋อเหรอ ผมผมมีแต่เงินเรียว
เงินเรียวได้ไหม พอดีแลกเงิน
เงินเงินกัมพูชา
สี่พันเรียว
อ่า มาลองชิมดู
สี่สิบบาท
สี่พันเรียว
เราอยากกิน
โอ้ นี่ พี่เขาแถมบ้าบิ่นด้วยดาว
อุ้ยน่ารัก ขอบคุณค่ะอากุน
โอ้โห ดูบ้าบิ่น เป็นไง
อืมบ้าบิ่นอร่อยมาก มันกรอบแล้วก็
อ่า
ข้างในอร่อยมาก
นี่นี่โอ้ย
กรอบนอกนุ่มใน เอาบ้าบินด้วย
<laughs> ป้ายยาสำเร็จ
กินดู
<laughs> เออ
แล้วกินแล้วจะบ้าไหมเนี่ย
<laughs>
บ้าบิน
โตบ้านพี่หมดเลย
อืม หอมมันมากเลย
บ้าบินอร่อยมาก
อืม
เอ่อพี่ใช้เป็นเหรอพี่เคยมา อยู่นี่นานแล้วใช้เป็นนะ
ไม่ใช้ใช้ก็ดูแบงค์ไปงั้นแหละ
<laughs>
คิดว่าเคยมาอยู่นี่นาน
อ๋อ ยังไม่ได้อยู่นานพี่เขาถามว่ามาอยู่นานแล้วเหรอใช้เงินเรียเป็น
<laughs> <laughs>
เยอะอะไม่ไม่ใช่
อืม
ใช้แต่เงินไทย
อ๋อ ส่วนมากเขาใช้เป็นเงินไทยเหรอ
อืม
อ๋อ ว่าอยู่ อ๋อกุลขอบคุณนะคะ